วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักการ์ดกับดักไวรัสที่น่าสนใจกันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้จะพาทุกคนมารู้จักการ์ดกับอีกซีรีส์หนึ่งครับผมพอดีสนใจนะก็เลยไป search อยู่ในเว็บของ Database ยูกิโอการ์ดนะครับว่าการ์ดไวรัสเนี่ยมันจะมีการ์ดใบไหนบ้างหนอนะครับผมก็หาออกมาได้ทั้งหมดเนี่ย8ใบด้วยกันนะครับซึ่งผมก็ต้องจำแนกการ์ดที่ผมจะคุยในคลิปนี้ให้ทุกคนฟังก่อนนะว่ามันจะมี3กลุ่มด้วยกันครับผมคือการ์ดที่ผมหาในเว็บของทางการเนี่ยก็คือว่ามีอยู่8ใบใช่ไหมแล้วก็มันจะมีการ์ดที่ผมอยากจะแถมให้ด้วยซึ่งใน8ใบนี้ครับผมมันจะมีการ์ดที่เรียกว่าเป็นไวรัสทำลาย deck ครับซึ่งผมทำการ์ดที่เป็นกับดักหลุมพรางไปแล้วผมก็จะได้เห็นว่าแค่หลุมพรางอย่างเดียวเนี่ยมันก็มีคุณสมบัติต่างหลุมต่างอันกันออกไปนะครับซึ่งพวกไวรัสก็เหมือนกันครับผมไวรัสที่มันทำลาย deck ได้ก็จะมีคุณสมบัติที่มันแตกต่างกันออกไปแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อเรา search คำว่าไวรัสแล้วมันก็มีการ์ดที่มีคำว่าไวรัสอันอื่นด้วยซึ่งไม่ใช่ไวรัสทำลาย deck ไหนๆเราก็ search เจอแล้วแล้วก็จำนวนการ์ดไวรัสมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นผมก็เลยจะเอามาพูดให้ฟังกันในรวดเดียวนะครับก็เท่ากับว่าจะมี1เป็นไวรัสทำลาย deck 2คือเป็นไวรัสตัวแถมที่ผมหามาจากเว็บของ Database นะครับแล้วก็กลุ่มที่3ของการ์ดในคลิปนี้นะครับก็คือจะเป็นตัวแถมละกันนะการ์ดไวรัสทำลาย deck ครับมันเป็นการ์ดของไคบะใช่ไหมแล้วก็มันจะมีมอนสเตอร์อยู่ตัวหนึ่งซึ่งพูดอย่างนี้ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเป็นตัวอะไรนะที่ไคบะมักจะใช้เป็นแบบตัวไวรัสที่มา combo กับไวรัสอีกทีหนึ่งนะครับก็มีมอนสเตอร์แถมมาให้ตัวหนึ่งนะแล้วก็จะมีการ์ดอีกใบหนึ่งครับผมเป็นการ์ดที่เรียกว่าอยู่ในอนิเมะ original นะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์ของมันแม่งโคตรโกงเลยนะจะเป็นการ์ดอะไรก็เดี๋ยวรอดูช่วงท้ายกันละกันถ้าอย่างนั้นก็มาเริ่มกันดีกว่านะว่าการ์ดกับดักที่เป็นไวรัสทำลาย deck จะมีการ์ดอะไรบ้างเริ่มจากใบแรกเลยนะครับก็คือจะเป็นการ์ดที่ไคบะใช้บ่อยๆจนเบื่อเลยก็คือจะเป็นไวรัสทำลาย deck แห่งความตายครับผมซึ่งการ์ดใบนี้ก็เป็นกับดักธรรมดานะครับเอฟเฟกต์ของมันก็คือว่าเมื่อเราสังเวยมอนสเตอร์ที่เป็นมอนสเตอร์ธาตุมืดพลังโจมตีตั้งแต่ 1,000 ลงไปเราจะสามารถดูการ์ดบนมือของอีกฝ่ายนะครับผมแล้วก็ถ้าการ์ดบนมือของอีกฝ่ายบน field ของอีกฝ่ายมีมอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตีตั้งแต่ 1,500 ขึ้นไปให้เราทำลายการ์ดใบนั้นทั้งหมดเลยครับหลังจากนั้นนะครับผมอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องเลือกการ์ดมอนสเตอร์ที่อยู่ใน deck ของตัวเองนะครับที่มีพลังโจมตีตั้งแต่ 1,500 ขึ้นไป3ตัวนะครับผมส่งลงสุสานไปเช่นกันครับก็คือทำลายมอนสเตอร์ที่อยู่ใน deck ได้ด้วยสมชื่อของมันเลยนะครับซึ่งเอฟเฟกต์ที่เล่นกันในเกมเนี่ยต้องบอกเลยว่าทำให้ไวรัสตัวนี้ไม่ค่อยน่ากลัวนะครับซึ่งผมมองว่าก็สมดุลดีเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครเคยดูในอนิเมะไคบะมันใช้การ์ดใบนี้ปุ๊บเนี่ยคือการทำลาย deck ของอีกฝ่ายหนึ่งทั้งหมดเลยครับมอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตี 1,500 เป็นต้นไปของอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องถูกทำลายหมดสิ้น คือแค่ฟังตรงนี้แหละเราก็รู้สึกว่าแม่งโคตรโกงแล้วอะแต่ว่าเอฟเฟกต์มันก็เป็นจริงในอนิเมะนะครับแล้วคนที่โดนไปก็ไม่ใช่น้อยๆนะยูกิก็โดนนะโจโนจิก็โดนเหมือนกันครับผมในเกมมันก็เลยต้องมีการปรับสมดุลนะครับทำลายแค่3ใบก็พอแล้วนะครับแล้วก็เป็นพวกการ์ดมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ทั้งหมดก็ว่ากันไป ต่อไปนะครับผมจะเป็นไวรัสทำลาย deck แห่งปีศาจครับไวรัสทำลาย deck แห่งปีศาจก็เป็นการ์ดกับดักธรรมดาครับผมซึ่งเราดูจาก artwork ของมันแล้วเนี่ยก็มองว่าคล้ายๆกับไวรัสทำลาย deck แห่งความตายนั่นแหละครับไวรัสทำลาย deck แห่งปีศาจนะครับผมการ์ดใบนี้เราก็ต้องสังเวยมอนสเตอร์เหมือนกันแต่ว่าคราวนี้มอนสเตอร์ที่เราจะใช้สังเวยต้องเป็นมอนสเตอร์ธาตุมืดที่มีพลังโจมตีตั้งแต่ 2,000 ขึ้นไป เมื่อเรา release เสร็จแล้วมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายที่อยู่บน field ที่อยู่ในมือที่มีพลังโจมตีตั้งแต่ 1,500 ลงไปครับจะต้องถูกทำลายทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็การ์ดใบนี้เนี่ยเมื่อเราใช้งานเสร็จปุ๊บในระหว่างระยะเวลา3 turn ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีการหยิบการ์ดขึ้นมา แล้วเป็นมอนสเตอร์ที่พลังโจมตีตั้งแต่ 1,500 ลงไปเนี่ยก็คือว่าสามารถทำลายได้เช่นกันครับผมเรียกว่าเป็นการ์ดที่มีความคล้ายกับไวรัสทำลาย deck แห่งความตายครับแต่ว่าอันนี้หนึ่งคืออีกฝ่ายหนึ่งไม่ต้องเลือกการ์ดจากใน deck ลงสุสานเองแล้ว2คือว่ามันจะกลายเป็นว่าทำลายการ์ดที่อีกฝ่ายหนึ่งหยิบขึ้นมาแทนนะครับในระยะเวลา3 turn เนาะซึ่งในระยะเวลา3 turn นั้นถ้าอีกฝ่ายหนึ่งจั่วได้เป็นการ์ดเวทมนต์กับดักอะไรพวกนี้ก็ถือว่าผลของการ์ดใบนี้ก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็การทำลายมอนสเตอร์ก็เป็นพลังที่แบบ 1,500 หรือต่ำกว่าอย่างเงี้ยครับผมก็เหมือนกับเป็นขั้วตรงข้ามกับไวรัสทำลาย deck แห่งความตายเนาะแล้วก็มอนสเตอร์ที่ใช้สังเวยก็เป็นมอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตี 2,000 ด้วยนะครับใบที่3นะครับไวรัสทำลาย deck แห่งความชั่วร้ายครับไวรัสทำลาย deck แห่งความชั่วร้ายนะครับผมดูจาก artwork ของการ์ดใบนี้แล้วก็ดูมีความชั่วร้ายจริงๆนะการ์ดใบนี้นะครับเราก็ต้องสังเวยมอนสเตอร์ธาตุมืดให้เป็นพาหะของไวรัสเช่นกันนะครับผมแต่ว่ามอนสเตอร์ที่จะต้องใช้สังเวยให้กับการ์ดกับดักใบนี้นะครับจะต้องเป็นมอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตี 3,000 หรือต่ำกว่านะครับผมแล้วก็ต้องเป็นมอนสเตอร์ธาตุมืดเนาะซึ่งมอนสเตอร์ที่เราสังเวยนั้นนะครับผมมีพลังโจมตีเท่าไหร่นะพลังโจมตีทุกๆ500ของมอนสเตอร์ตัวนั้นนะครับจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องเลือกการ์ดจากบนมือหรือจากใน deck เนี่ยทำลายลงสุสานไปผมยกตัวอย่างให้ว่าถ้ามอนสเตอร์ธาตุมืดที่ใช้สังเวยมีพลังโจมตี 3,000 ใช่ไหมครับผม 3,000 พอดีเป๊ะเลยนะอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องเลือกการ์ดทั้งหมด6ใบครับจากบนมือหรือจากใน deck ทำลายลงสุสานไปแต่ถ้าเราใช้มอนสเตอร์ธาตุมืดพลังโจมตีแค่500หรือ 1,000 อย่างเงี้ยสามารถใช้สังเวยได้ไหมก็ใช้ได้ครับแต่ว่าจำนวนการ์ดที่อีกฝ่ายหนึ่งจะต้องส่งจากบนมือหรือจากใน deck ลงสุสานไปเนี่ยมันก็แค่ใบ2ใบเท่านั้นเองนะอันนี้ก็ต้องเลือกใช้พาหะของไวรัสกันดีๆนะแล้วก็การ์ดใบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราใช้มอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตีตั้งแต่ 2,000 ขึ้นไปสังเวยเป็นพาหะของไวรัสนะครับมันจะเพิ่มเอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งคือให้เรานับ turn ของอีกฝ่ายหนึ่งเป็นระยะเวลา3 turn เราสามารถที่จะดูการ์ดที่อีกฝ่ายหนึ่งหยิบขึ้นมาได้ทุกใบแล้วถ้าเจอมอนสเตอร์ปุ๊บเนี่ยให้เราทำลายทิ้งได้เลยเหมือนกันและนอกจากนั้นนะครับถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งที่ถูกทำลายด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดไวรัสทำลาย deck แห่งความชั่วร้ายอันนี้นะครับถูกส่งลงสุสานไปใน turn นั้นนะครับมอนสเตอร์ตัวนั้นจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ได้ด้วยเช่นกันครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้ผลของเอฟเฟกต์ใบนี้ให้คุ้มค่าเราก็ต้องสังเวยมอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตี 2,000 ขึ้นไปนะครับเพราะว่าถ้าเราสังเวยมอนสเตอร์ที่พลังโจมตี 2,000 ขึ้นไปนะครับเอฟเฟกของการ์ดใบนี้เอาเรื่องเลยนะเพราะว่ามันทำลายมอนสเตอร์ที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยหยิบขึ้นมาได้ทั้งหมดในเวลา3 turn เลยครับผมก็ถือว่าเป็นการสร้างความได้เปรียบกับตัวเรานะการ์ดใบต่อไปนะครับผมไวรัสทำลาย deck แห่งเงาครับไวรัสทำลาย deck แห่งเงาหรือชื่อภาษาอังกฤษของมันก็คือ Full Force Virus นะครับผมการ์ดใบนี้ก็เป็นการ์ดกับดักไวรัสเช่นกันนะโดยเราจะต้องใช้พาหะเป็นมอนสเตอร์ธาตุมืดเช่นเคยครับแต่ว่าเงื่อนไขของมอนสเตอร์ธาตุมืดตัวนั้นคือจะต้องเป็นมอนสเตอร์ที่มีพลังป้องกันตั้งแต่ 2,000 ขึ้นไปครับเมื่อเราสังเวยการ์ดมอนสเตอร์ตัวนั้นกลายเป็นพาหะของไวรัสเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราทำลายมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งที่มีพลังโจมตีตั้งแต่ 1,500 ลงไปครับนอกจากนั้นแล้วนะครับผมให้เรานับ turn ของอีกฝ่าย3 turn ครับในระหว่าง3 turn นั้นนะครับเราสามารถที่จะดูการ์ดที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยหยิบขึ้นมาได้ทั้งหมดเหมือนกันครับแล้วก็ดูว่าถ้าเป็นมอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตีตั้งแต่ 1,500 ลงไป เราก็สามารถทำลายทิ้งได้เช่นกันครับการ์ดใบต่อไปนะครับผมไวรัสทำลาย deck แห่งความมืดครับถ้าในแง่ของการ์ดที่เป็นไวรัสทำลาย deck นะครับผมใบนี้ก็จะเป็นใบที่ 5 แล้วก็เป็นใบสุดท้ายนะซึ่งพวกไวรัสทำลาย deck ก็จำง่ายดีเนาะมีแห่งความตายมีแห่งปีศาจแห่งความชั่วร้ายแห่งเงาแล้วก็อันนี้เป็นแห่งความมืดนะครับไวรัสทำลาย deck แห่งความมืด เราก็ต้องมีมอนสเตอร์ธาตุมืดเป็นพาหะของไวรัสเช่นกันครับผมมอนสเตอร์ที่จะเป็นพาหะให้กับการ์ดใบนี้ได้นะครับผมจะต้องเป็นมอนสเตอร์ธาตุมืดที่มีพลังโจมตี 2,500 ขึ้นไป เมื่อเราสังเวยเสร็จปุ๊บเนี่ยมีพาหะของไวรัสเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราสามารถที่จะประกาศการ์ดเวทมนต์หรือกับดักขึ้นมาได้ชนิดใดชนิดหนึ่งครับหลังจากนั้นนะครับให้เราทำลายการ์ดที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นประเภทที่ถูกประกาศนะครับผมสมมติว่าเราประกาศเป็นการ์ดเวทมนต์ปุ๊บเนี่ยให้เราดูการ์ดที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายได้ทุกใบครับผมถ้าเกิดว่าเป็นการ์ดเวทมนต์ก็ให้ทำลายทิ้งให้หมด แล้วก็นับ turn ของอีกฝ่ายหนึ่ง3 turn อีกแล้วครับผมก็คือถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีการหยิบการ์ดขึ้นมา แล้วมีการ์ดเป็นการ์ดประเภทที่เราประกาศไว้ครับผมให้เราทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งให้หมดเลยครับก็เหมือนเป็นการผนึกการ์ดเวทมนต์หรือกับดักของอีกฝ่ายหนึ่งได้เป็นระยะเวลา3 turn นะประมาณนั้นครับอันนี้ก็จะเป็น 5 ใบนะครับผมการ์ดไวรัสทำลาย deck นะหมด category ที่ 1 ไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูไวรัสที่เป็น category ที่2นะครับที่ไม่ใช่ไวรัสทำลาย deck กันบ้าง เริ่มจากการ์ดใบนี้เลยนะครับผมปืนใหญ่ทำลายเวทมนต์ไวรัสแคนนอนครับการ์ดใบนี้เนี่ยไคบะก็ใช้ในอนิเมะให้เราเห็นนะครับแต่ว่าการ์ดใบนี้เนี่ยเดิมทีมันเป็นกับดักเด้อไม่ใช่การ์ดเวทมนต์นะครับตอนไคบะใช้โจมตีใส่อิชิสึมันเป็นการ์ดเวทมนต์ครับผมซึ่งเอฟเฟกต์แม่งก็โคตรโกงเลยเหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์จริงของมันก่อนดีกว่านะครับก็คือเราสามารถสังเวยมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของเรานะครับแต่มอนสเตอร์ที่สังเวยนั้นจะต้องไม่ใช่มอนสเตอร์ที่เป็นโทเค็นนะครับต้องเป็นมอนสเตอร์จริงสังเวยได้ตามจำนวนที่เราต้องการนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องเลือกการ์ดเวทมนต์ตามจำนวนมอนสเตอร์ที่เราสังเวยนั้นส่งลงสุสานไปครับนั่นหมายความว่าเราสังเวยมอนสเตอร์ได้สูงสุดกี่ตัวครับน่าจะประมาณ 5 หรือ 6 ตัวป่ะอีกฝ่ายก็จะส่งการ์ดลงสุสานไปได้นะครับจำนวนสูงสุดน่าจะประมาณ6ใบตีว่า 6 ใบครับผมแต่ว่าในอนิเมะที่ไคบะมันใช้คือเปิดการ์ดใบนี้ปุ๊บยิงบึ้มปุ๊บอีกฝ่ายหนึ่งต้องส่งการ์ดเวทมนต์จากใน deck ลงสุสาน10 ใบแบบโง่ๆเลยครับผมเรียกว่าเอฟเฟกต์ในอนิเมะแม่งโคตรโกงครับผมคือไม่ต้องจ่ายอะไรเลยส่งการ์ดเวทมนต์ลงสุสาน10 ใบครับผมแต่ว่าถ้าเป็นของจริงในเกมเนี่ยก็ดูมีเหตุมีผลหน่อยนะแลกมอนสเตอร์ของเรา1ตัวกับการ์ดเวทมนต์ใน deck ของอีกฝ่าย1ใบนะครับผมถามว่าคุ้มค่าไหมก็ต้องไป ลองดูในเกมจริงนะครับว่าควรค่าแก่การใช้การ์ดใบนี้หรือเปล่านะการ์ดใบต่อไปนะครับผมอันนี้ก็จะไม่ใช่การ์ดที่ไคบะใช้แต่อย่างใดแล้วนะครับผมการ์ดใบนี้จะมีชื่อว่าไวรัสระเบิดเซลล์ครับไวรัสระเบิดเซลล์นะครับเป็นการ์ดกับดักธรรมดาเหมือนกันครับผมซึ่งการ์ดใบนี้นะครับมันจะต้องใช้กับ deck ที่เป็น deck เอเลี่ยนครับผมไอ้พวก deck เอเลี่ยนนะครับผมมันเป็นมอนสเตอร์ที่เรียกว่ามันจะมีการพูดถึง A counter ครับผมซึ่งก็พูดให้ฟังกันง่ายๆว่ามันก็เหมือนกับการ์ดทั่วไปที่มีการวางเคาน์เตอร์นู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันจะคือ A counter นะครับซึ่งก็ย่อมาจากเอเลี่ยนนั่นแหละนะคือถ้าเกิดว่าไอ้การ์ดพวกซีรีส์ของเอเลี่ยนนะครับมันมีการวาง A counter ไว้ที่มอนสเตอร์ตัวไหนพวกนั้นพวกนี้ปุ๊บเนี่ยการ์ดไวรัสนี้ก็จะทำงานได้นะครับโดยที่ว่าเอฟเฟกของไวรัสระเบิดเซลล์อันนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ที่มี A counter ประกาศโจมตีปุ๊บเนี่ยให้เราทำลายมอนสเตอร์ที่อยู่ในสภาพตั้งโจมตีบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งทั้งหมดครับผมหมายความว่าถ้าเรามีการ์ดเอเลี่ยนที่มันแบบว่าสามารถวาง A counter ไว้ที่มอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้เท่ากับว่ามอนสเตอร์ตัวนั้นเนี่ยจะต้องระแวงการ์ดใบนี้อยู่พอสมควรนะครับสมมติว่าเราหมอบการ์ดใบนี้ไว้ปุ๊บอีกฝ่ายหนึ่งโจมตีมาเราใช้การ์ดใบนี้สวนไปก็เหมือนเป็น Mirror Force ดีๆนี่เองนะการ์ดใบต่อไปนะครับผมไวรัสแพร่กระจายทั่วดาวเคราะห์ครับการ์ดไวรัสแพร่กระจายทั่วดาวเคราะห์นะครับผมก็เป็นการ์ดกับดักธรรมดาเหมือนกันครับแล้วก็เป็นการ์ดที่ใช้กับพวกการ์ดซีรีส์เอเลี่ยนเหมือนกับการ์ดใบเมื่อกี้นะครับผมเอฟเฟกของการ์ดใบนี้เลยก็คือเราสามารถ release monster ที่มีชื่อคำว่าเอเลี่ยน1ตัวจากบน field ของเราแล้วให้เราทำลายการ์ดมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งทุกตัวที่ไม่ได้มี A counter อยู่นะครับผมก็หมายความว่ามอนสเตอร์หงายหน้าของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่ามี A counter อยู่คือรอดนะครับเพราะว่า A counter เนี่ยผมมองว่ามันเหมือนเป็นการติดเชื้อแล้วก็การ์ดใบนี้นะครับถ้าติดเชื้ออยู่เองก็ปลอดภัยไม่โดนทำลายไปนั่นเองและหลังจากที่ทำลายมอนสเตอร์ที่ไม่ได้มี A counter อันนั้นแล้วนะครับให้เรานับ turn ของอีกฝ่ายเป็นเวลา3 turn ครับผมในระหว่าง3 turn นั้นนะครับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายที่มีการอัญเชิญเป็นธรรมดาอัญเชิญแบบ reverse หรืออัญเชิญแบบพิเศษปุ๊บเนี่ยมอนสเตอร์เหล่านั้นจะถูกวาง A counter ไว้ 1 อันทุกตัวครับเห็นไหมเหมือน A counter มันเป็นการติดเชื้อนะครับผมเหมือนใช้การ์ดใบนี้เสร็จปุ๊บแล้วฝากไว้ว่าถ้าเอ็งเรียกมอนสเตอร์มาหลังจากนี้เป็นเวลา3 turn นะเอ็งก็จะมีการวาง A counter หรือก็คือการติดเชื้อไปนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดกับดักไวรัสนะครับที่ผมหามาได้เป็นจำนวน8ใบครับแต่ว่าผมจะแถมให้ช่วงท้าย2ใบครับผมก็มาพูดถึงมอนสเตอร์กันก่อนนะครับผมมันก็มีมอนสเตอร์ตัวหนึ่งนะครับชื่อ Giant Virus ครับผมตัวนี้ก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะถ้าเกิดว่าใครเคยดูของภาค Duel Monster นะครับ Giant Virus เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวล2พลังโจมตี 1,000 ป้องกัน 100 ครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็ไม่ยากเลยครับผมง่ายๆนะคือถ้าเกิดว่ามันถูกทำลายจากการต่อสู้อีกฝ่ายหนึ่งจะได้รับความเสียหาย 500 point หลังจากนั้นให้เราเอาการ์ดที่เป็นชื่อ Giant Virus เนี่ยตามจำนวนที่เราต้องการจากใน deck อัญเชิญแบบพิเศษลงมาอยู่ในสภาพตั้งโจมตีครับก็ไคบะเนี่ยมักจะใช้การ์ดใบนี้นะครับ combo กับไวรัสทำลาย deck แห่งความตายนั่นเองครับผมทีนี้ใบสุดท้ายนะครับใบนี้จะเป็นการ์ดที่เรียกว่าเป็น Movie Original นะครับก็คือ Deck Destruction Virus นะครับหรือก็คือ Genocide Virus นั่นเองครับ การ์ดใบนี้เนี่ยไคบะมันใช้ใน movie ของ Pyramid of Light นะครับผมซึ่งอันนั้นน่ะมันใช้ต่อสู้กับยูกิครับผมเดี๋ยวมาดูเอฟเฟกของการ์ดใบนี้กันนะว่าทำไมถึงไม่ควรเอามาใช้ในของ Official นะครับเอฟเฟกของ Genocide Virus นะครับหนึ่งคือมันเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องครับผมกับดักต่อเนื่องหมายความว่าวางอยู่บน field ของเราได้ใช่ไหมก็คือวางอยู่บน field ของเราอย่างต่อเนื่องครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีมอนสเตอร์ที่เป็นเผ่าปีศาจธาตุมืดของเราที่มีพลังโจมตีตั้งแต่500ลงไปถูกทำลายในการต่อสู้ปุ๊บเนี่ยให้เราสุ่มการ์ดจากใน deck ของอีกฝ่ายหนึ่ง10ใบส่งลงสุสานไปครับบ้าบอคอแตกมาก <laughs> คือแบบว่าถ้าเรามีมอนสเตอร์ธาตุมืดเผ่าปีศาจพลังโจมตี500ลงไปเนี่ยอยู่สัก3ใบนะเอามาลง field แล้วก็ให้อีกฝ่ายหนึ่งมันทำลายเล่นอย่างเงี้ยเราก็สามารถส่งการ์ดจาก deck ของอีกฝ่ายหนึ่งลงสุสานไปได้30ใบครับบ้าบอคอแตกมากเอฟเฟกต์มันโกงครับผมก็คือให้อยู่ในอนิเมะให้มันดูแบบมีความน่าเกรงขามประมาณนั้นเฉยๆนะอย่าเอามาเล่นจริงเลยนะครับหรือถ้าเกิดว่ามันเอาไปเล่นจริงเอาไปใส่ในของ Database ยูกิโอการ์ดอะไรพวกนี้ได้ปุ๊บเนี่ยเอาไปเล่นในเกมจริงอะครับมันก็ต้องมีการปรับเอฟเฟกต์เหมือนกับตัวไวรัสทำลาย deck แห่งความตายนั่นแหละนะครับยิ่งมาอยู่ใน movie ด้วยปุ๊บ movie มันจะไม่ค่อยมีข้อจำกัดเหมือนกับในซีรีส์ของอนิเมะนะครับมันจะมีการแบบว่าใช้อะไรที่มันโอเวอร์โอวังไปหน่อยนึงก็อันนี้ถือว่าโอเวอร์ใช้ได้เลยทีเดียวนะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดกับดักที่มีชื่อไวรัสติดอยู่นะครับผมแล้วก็แถม Giant Virus ให้ตัวหนึ่งเป็นมอนสเตอร์นะ ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับประเด็นของพวกการ์ดไวรัสเหล่านี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยใครชอบไวรัสใบไหนใครเกลียดไวรัสใบไหนอะไรเงี้ยก็รอคอมเมนต์ท่านผู้ชมนะครับมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะๆนะสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ